สวัสดีค่ะ พบกับแพนอีกแล้วนะคะ กับเพจเที่ยวสเปซสปะนะคะ คลิปนี้นะคะ แพนจะพาไปชิวๆจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะไปกินเที่ยวพักที่ไหนตามกันไปเลยค่ะ เจอกันที่จันทบุรีนะคะ บ๊ายบาย
500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
อันนี้แพนก็มาถึงที่ SEA COCO แล้วนะคะ เดี๋ยวแพนพาไปดูห้องนะคะ ห้องพักจะติดทะเลนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้นะคะ อันนี้คือห้องพัก ของเราในคืนนี้นะคะ มีเพื่อนร่วม ห้องด้วยคืนนี้ เดี๋ยวพาไปดู บริเวณหน้าหาด ที่พักจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ชายหาด อันนี้ก็คือจะแบบออกจะเป็นโคลนหน่อยนะคะ แต่แบบว่าถ้าบรรยากาศก็คือดีนะคะ ลมพัดเย็นดี มากๆ สวยนะคะที่นี่ นี่นะคะ ห้องพักของเรานะคะ หมายเลข3นะคะ โคโค่ครีมนะคะ เดี๋ยวแพนพาไปดูข้างในนะคะ อันนี้ วิวหน้าห้องนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ ปุ๊บ ตู้เย็นทีวีนะคะ เตียงนอน สวยอยู่นะเนี่ย ไปดูห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องอาบน้ำนะคะ วิวนี้นะคะ แพนบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก วิวดีมากนะคะ อันนี้นะคะ ที่นี่นะคะ SEA COCO นะคะ จันทบุรีนะคะ Morning ค่ะ เช้านี้ที่ SEA COCO นะคะท่าใหม่จันทบุรีนะคะ ตอนนี้เวลา 5:49 นะคะ ทั้งหาดคือสว่างแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ค่ะบรรยากาศในเช้าวันนี้นะคะที่ SEA COCO นะคะ คือบรรยากาศดีมากๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวแพนกำลังจะเดินไปทานอาหารเช้านะคะ นี่นะคะ มื้อเช้าของเรานะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะที่นี่นะคะ มื้อเช้าของเรานะคะสองสาวก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นลายบุฟเฟ่ต์นะคะที่นี่นะคะ ทานมื้อเช้าด้วยกันนะคะ ดูภาพเลยค่ะนี้แพนก็รับอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวจะเดินทางกลับนะคะสำหรับที่พัก SEA COCO นะคะ ที่ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อันนี้เป็นที่พักติดชายหาดนะคะ บรรยากาศก็คือโอเคมากเลยนะคะ ใครที่หาที่พักติดชายหาดนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับทริปหน้านะคะ จะเจอกันที่ไหนนั้น ฝากติดตามแพนและเพจเที่ยวสเปะสปะด้วยนะคะสำหรับทริปนี้บ๊ายบาย